บอกกันว่าไอ้ทุ่งตะวันแยงแห่งเนี้ยเจ้าที่แรงนะพี่
ตาน้ำของปู่วุฒินี่
มึงเคยมาป่าวะโย
ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยว่ามันมีถ้ำแบบนี้อยู่ด้วยอ่ะ
ดินตรงเนี้ยแม่งชื้นกว่าตรงอื่นว่ะ
แสดงว่าอีหลังกำแพงเนี่ย มันมีเงินล้านอยู่เหรอวะพี่
เหมือนเห็นอะไรแวบๆว่า คงจะเป็นค้างคาวมั้ง สับปะรด
ฮะ
สับปะรด
ผมเคยดูหนังฝรั่งอยู่บนที่สูงปลอดภัยครับ
มึงดูนู่น
ถ้ามีสัญญาณจะเรียกทหารมาปอมแม่งเลยไอ้เหี้ยเนี่ย